เหมียวเหมียวทั้งหลาย เหมียวเหมียวทั้งหลาย หลวงปู่ขอทักทายหน่อย <laughs> ทักทายยามเย็นหน่อย ยามเย็นหน่อยครับ ใกล้จะค่ำแล้ว ไม่ใช่ใกล้จะค่ำแล้ว ค่ำแล้วด้วย ค่ำแล้วหลวงปู่ ปู่ต้องเปิดไฟแล้วเนาะ เปิดไฟนี่ โซลาร์เซลล์ก็ออกแล้วครับ ไฟโซลาร์เซลล์ก็ออกแล้ว น้องแมวนั่งอยู่ตรงนี้กัน นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจตามสบายสบายครับ ตามสบายสบาย โซลาร์เซลล์ออกแล้วเนาะ <laughs> แสงสว่างเริ่มมาจากแสงแห่งไฟ แสงดวงอาทิตย์ดับไปแล้ว แต่ว่าแสงไฟยังมีอยู่ แสงจากอาทิตย์เหมือนกันนะ แต่ว่าอาทิตย์สำรองไว้ <laughs> อาทิตย์สำรองไว้เนาะ ครับ ก็ขอนำภาพน้องๆ เหมียวยามเย็นยามค่ำ ทักทายให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันเนาะ น้องๆ เหมียวก็นั่งเล่นกันอยู่ตามสบายๆ นี่แหละเนาะ เหมือนปกติทุกๆ วัน เหมือนปกติทุกๆ วัน วันนี้มาถ่ายยามค่ำๆ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ เปลี่ยนมืดสักนิดนึงก็ยังมองเห็นอยู่ น้องเหมียวก็นั่งอยู่กันด้วยกันตรงนี้ ยังไม่นอนกันเนาะ ยังไม่นอนกัน เตรียมสถานที่นอนไว้เรียบร้อยแล้ว ใครจะนอนก็นอนนะ ใครจะนอนก็นอน ใครไม่นอนก็เล่นก่อนก็ได้ มาทักทายน้องพี่อะไร พี่บุญชัย พี่บุญชัยก่อน บุญชัยอยู่ตรงนี้ กินข้าวแล้ว <laughs> กินข้าวแล้วเตรียมจะนอนแล้วเนาะ อยู่คนเดียวก่อนลูกนะ ยังออกไปเล่นกับเพื่อนไม่ได้หรอกเนาะ เรายังอยู่มาใหม่อยู่ พักผ่อนหย่อนใจรักษาแผลให้หายก่อนเนาะ แผลก็ดีขึ้นละ ดีขึ้นมาหน่อยแล้วเนาะ ตามลำดับเนาะ ค่อยๆ รักษาไปครับ เดี๋ยวมาดูแม่อะไรอีก นี่แม่อะไร แม่สองสี สองสีเทา สองสีเทาอ่อน อยู่ในมุ้ง อยู่ในมุ้งมองเห็นไหม เห็นกล้องเอาไฟส่องมองเห็นอยู่น้อย เห็นน้อยหนึ่งเนาะ ส่องผ่านมุ้งไปเนาะ ครับ มาทางนี้อีก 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 มาด้านนี้ทักทายน้องเต่าทอง เต่าทองน้องมีบุญ เต่าทองน้องมีบุญเดินยงเยี่ยงยงเยี่ยงอยู่นั้น เดินไปไหน <laughs> เดินออกกำลังกาย เดินจงกรม เดินจงกรมรอบๆ นี้ครับ เดินจงกรมรอบๆ นี้เนาะ <laughs> เอามาทางนี้อีก มาทางนี้อีก โอ้ อยู่นี่เยอะแยะเลย น้องเหมียวทางนี้เยอะแยะเลย แล้วก็เป็นบรรยากาศยามค่ำ ยามค่ำเนาะ น้องเหมียวก็อยู่ประมาณนี้แหละ เดินไปทางโน้นอีก เดินไปทางโน้นอีก เดินไปทางนี้อีก อาหารกินกันแล้ว เก็บถ้วยเก็บชามคว่ำไว้แล้วลูก คว่ำไว้แล้วนะ ล้างแล้วก็คว่ำไว้เพื่อให้น้ำได้สะเด็ด ไม่เปียกเปื้อนถ้วยชาม เดี๋ยวก็หุง <laughs> เดี๋ยวก็จัดให้ใหม่ตอนอาหารเม็ดลงนะ เดี๋ยวก่อนเนาะ ทีนี้เดินมาทางนี้อีก อันนี้หลวงปู่ทำไปตรงนี้แล้ว ทำไปตรงนี้แล้วก็จะเอาหินมาลงระหว่างบล็อกด้วยเนาะ หินมาลงระหว่างบล็อก ตอนนี้ยังไม่ทำไม่ไหว <laughs> ทำไม่ทัน เทไม่ ขนมาไม่ทัน ได้ประมาณนี้ก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวดูน้องอะไร น้องอะไร ดูแม่สามสีนวล สามสีนวล โอ้ ลูกกินนมอยู่ สามสีนวล ลูกกินนมอยู่ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> ลูกกินนมอยู่เนาะครับ มาด้านนี้ค่ะ สามใบเถา สามใบเถา มีสามสีอ่อน สามสีเล็ก แล้วก็สี่สีแว่นดำ สี่สีแว่นดำ อยู่ด้วยกันในนี้สามสหาย อยากออกมาเล่นกับเพื่อนเหรอ ออกมาไม่ได้ลูก ออกมาไม่ได้ เดี๋ยวหนุ่มๆ หนุ่มกวนเนาะ หนุ่มๆ กวนเนาะ <laughs> อยู่ด้วยกันดีๆ เด้อ เดี๋ยวปู่ไปนี่ก่อน ไปทางโน้นอีก ไปทางโน้นอีก ไปทางนี้อีก ไปดูลูกแม่ ลูกแม่ดวงดี ลูกแม่ดวงดีทั้งสี่ ลูกแม่ดวงดีทั้งสี่อยู่ตรงนี้ ใครอยู่บนนั้น <laughs> ใครนะ ข้าวแมว ข้าวแมวบนนั้นเหรอ มาดูทางนี้อีก ลูกแม่ทั้งดวงดีทั้งสี่ ลูกแม่ดวงดีทั้งสี่ ตอนนี้ให้ลองกินอาหารเปียกแล้วเนาะ กินได้หน่อยหนึ่ง กินได้หน่อยหนึ่ง เขากำลังหัดกินอยู่เนาะ มาทักทายแม่นี่ก่อน แม่สีหมอก <laughs> สีหมอกนอนกลางวันนอนไม่หลับตา กลางคืนตื่นมาแล้ว ตื่นมาอยู่ในมุ้งสบายใจ ยังไม่คลอด ยังไม่คลอด ยังไม่คลอดลูกเนาะ ลูกยังไม่คลอด ลูกแม่ดวงดี ลูกแม่ดวงดีก็อยู่ในมุ้ง แม่ดวงดีอยู่ในมุ้งเนาะ อยู่ในมุ้ง หลวงปู่ไม่กวนนะลูก หลวงปู่ไม่กวนนะ เดี๋ยวกวน เดี๋ยวเขางอแงอีกเนาะ คอยดูทางนี้แหละเนาะครับ อันนี้ใคร อันนี้เก่งใหญ่ เก่งเล็ก เก่งเล็ก และนักเลงเล็ก นักเลงเล็ก แต่ว่ากวนเขาน่าดูเหมือนกันเลย จับมาจำกัดพื้นที่ไว้ก่อนเนาะ ควบคุมพื้นที่ไว้ เดี๋ยวไปดูทางนี้อีก เร็วๆ ไหนเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครกวนกัน พี่เมียเริ่มกวนกันนะ น่ะ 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 ใครกวนกันนะ ไหนดูดิ ใครกวนกัน ว้า กวนทำไม อยู่บ้านด้วยกันกวนกันทำไม โอ้ แม่นวรัตน์เนี่ยนะ นวรัตน์มากวนเขาทำไมอ่ะ โอ้ ถอยเลย ถอยเลย นวรัตน์ถอยไป นวรัตน์ชอบมากวนอยู่นี่ กวน นวรัตน์ขึ้นมากวนเขา เขานอนบ้านแล้วกวนเขาดู ไม่รู้เขามีความผูกใจเจ็บกันตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะ มากวนกับโชคทวีทรัพย์ โชคทวีทรัพย์นอนอยู่ในนี้ นอนอยู่ในนี้เขามากวนกัน เอานวรัตน์มากวนทำไม กวนน้องอีกแล้ว น้อง <laughs> ไม่ใช่ น้องเล่น น้องเล่นอะไร แมลง <laughs> น้องเด็กน้อยเล่นแมลง จับแมลงกัน จับแมลงกัน น้องภูเขาอยู่ดิ คลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจะยาวเกินไป ถ้ายาวเกินไปแล้วอัปโหลดไม่ไปคราวนี้ สัญญาณไม่ค่อยดี ซึ่งเราอยู่ในป่านะ อยู่ป่าไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนั้นสัญญาณดี เนื่องจากไม่มีเมฆฝน แต่นี่เมฆฝนมาครึ้มๆ ก็เลยทำให้สัญญาณ ช้า <laughs> เน็ตช้า เน็ตจะช้า อัปโหลดช้า ก็ไม่ค่อยได้ กว่าจะไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่ได้ติดตามชมคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไป ขอจงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญครับ สำหรับน้องๆ เหมียวๆ ที่ว่าเห็นในกล้องวันนี้ ภาพนี้เห็นไม่ครบนะ อยู่ข้างนอกนู้น อยู่ข้างนอกนู้นหกเหมียวด้วยกัน อยู่ข้างนอกนู้นนะ ไม่ได้อยู่ข้างนอก ก็อยู่ในกุฏิหลวงปู่นั่นแหละ กุฏิหลวงปู่คือบ้านหลังเดิม บ้านหลังเดิมมีรั้วรอบขอบชิดเหมือนกัน ที่นั่นก็ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยคืองูเงี้ยวเข้าขอเข้าไปไม่ได้ อันนั้นกั้นสองชั้นกันเนาะ มีตะข่ายเหล็กแล้วก็ตะข่ายเชือกด้วย ส่วนที่นี่ก็ปลอดภัย บริเวณใหญ่กว้างขวาง อันนี้ก็ปลอดภัยนะครับ ที่เขาต้องไปเพราะเขาอยู่ร่วมกันกับกลุ่มนี้ไม่ได้ เขากัดกันกวนกัน เหมือนอย่างเจ๊นวรัตน์เมื่อกี้ก็กวนน้องนะ กวนทั้งคืน เดี๋ยวก็กวนกันอีกครับ คือเขาไม่ยอมถอยเลย ไม่ยอมละเลย กวนตลอด ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจ้า เหมียวๆ พักผ่อนได้แล้วลูกเด้อ ถ้าเล่นพอแล้วก็นั่งพักผ่อนนะลูก อย่าไปกวนกันเยอะมาก กวนกันมากไม่ดีลูก ทะเลาะกันไม่ดี เจ็บตัว เจ็บตัว หลวงปู่ไม่ได้พักผ่อน มาแต่มาห้ามน้องเหมียวอยู่อะ มาห้ามน้องเหมียวอยู่ก็ไม่ได้พักผ่อนเลย กลางวันก็ทำงาน กลางคืนก็นอนไม่พอ เดี๋ยวหลวงปู่ไม่อยู่แล้วเหมียวจะลำบากนะลูกนะ เด้อ อย่ากวนมากนะลูกนะ ฟังหลวงปู่บ้างเด้อ เชื่อหลวงปู่นะครับ ครับ นอนหลับก็ได้แล้วเด้อ นอนเด้อ โชคดีมีสุข ความสุขครับ